แต่วันนี้จะมาสตาร์ทรถให้ฟัง <laughs> อ้าวหมุนไงอะเดี๋ยวนะ
บิดไปทางขวา
ขวา
โอ้โหรู้เลยว่าไม่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
เอ้า เราได้ทำโมว่า5 ล้าน
ขับอะไร ขับอะไร
แล้วที่ทำโมว่า5 ล้านอะเจ๋งละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันขึ้น engine อะ
ไหน
มันหายไปแล้วอ่ะพี่รันมันหายไปแล้ว
มันขึ้นจริงด้วย เดี๋ยวลองมาจับคอมดูแล้วกัน แต่ให้ผมทายนะคิดว่าน่าจะเป็นปัญหายอดฮิตของ Panigale น่าจะเป็น map sensor นะคิดว่านะครับ โอ้โหดูเด คาร์บอนขนาดไหนเห็นฝาด้านหน้านี่นะครับ เป็นยาง นะครับแต่ลองพลิกด้านในเนี่ย คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งผืนนะครับ สลักยังเป็นคาร์บอนเลยนะสลักเนี่ย ยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย แล้วตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดนะ ครับเนี่ยโซนนี้เป็นคาร์บอนหมด เดี๋ยวลองจับคอมดู ดูปกติจะมี Diagnostic Port นะครับ รถส่วนใหญ่จะอยู่ใต้เบาะอันนี้ก็จะอยู่นี่ ลอง เสียบดู ต้องเบาๆนะกลัวเดี๋ยวคาร์บอนเป็นรอย เดี๋ยวลอง จับดู เดี๋ยว รอสักครู่หนึ่งให้มันตรวจสอบ Diagnostic นะครับว่าเป็นยังไง ให้ผมทายนะน่าจะต้องเป็น Map Sensor เพราะว่าทำไมผม เดี๋ยวรอไม่อยากฟันธงเดี๋ยวรอให้มันเฉลยกันแล้วกันว่าเป็นที่อะไรเดี๋ยวเป็นอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวหน้าแตกนะครับ คือที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงเป็น Map Sensor เพราะว่า Panigale สายจอดรวมถึง Diavel สายจอดเนี่ย เจอเกือบทุกคันเลยถามว่าไอ้ Map Sensor นี่คืออะไรเป็นตัวจับสัญญาณ vacuum นะครับสัญญาณโหนี่ไงมาละจริงด้วย Horizontal Map Sensor นะไม่โฟกัส
เอาไม่โฟกัสอ่ะ
นี่ โอ้โห แม่ ถ้าเล่นหวยนี่ถูกแล้วนะเนี่ยขึ้นเป็นโชว์ไว้อยู่ด้วย ลบไม่ออกนะครับ ว่าละปัญหายอดฮิตของ Panigale อย่างที่บอกนะครับพูดเลยแล้วกันเพราะว่านี่ฟันธงเปิดมาเจอแล้วว่าเป็น Map Sensor Horizontal คือสูบล่างมันจะมี Vertical Vertical คือสูบตั้งนะครับ Horizontal คือสูบล่าง Map Sensor ของสูบล่างมีปัญหา ถามว่าซีเรียสไหม อย่างที่ผมบอก Panigale สายจอด Diavel สายจอด ที่ผมเคยเจอมานะพวกรถหมักหลักไมล์เนี่ยคันนี้680กว่าโลเนี่ย เอาว่าผมว่ารถ 3-4 ปี rate ไม่เกิน10,000 โลอ่ะเจอเกือบทุกคันคือ Map Sensor นะครับ เวลาไปเปลี่ยนอ่ะผมอันนี้จะยกไปศูนย์ประจำเลยอาการนี้นะครับถามว่าทำไมไม่เบิกมาเปลี่ยนเองเพราะว่าด้วยความที่ คันนี้จริงๆ Map Sensor เดี๋ยว เอาของคันอื่นคิดว่า part น่าจะตรงนะเดี๋ยวไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวเอาไปเช็คศูนย์ให้ชัวร์เลยเดี๋ยวคันนี้ผมไม่อยากทำอะไรเองนะ เอ้ยหรือดูเลยเปลี่ยนลองดูเลยดีไหมเพราะว่าจริงๆคำว่า map sensor มันก็คือ อย่าง 1199 1299 899 999 มัน part เดียวกันแต่ไม่แน่ใจว่า Super Lake มันจานเดียวกันหรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองเปิดมาดูก่อนว่าหน้าตาเหมือนกันไหมนะ คือคำว่า map sensor มันคือตัวจับสัญญาณดูดนะครับว่าเครื่องยนต์มีเกิดสัญญาณดูดหรือสัญญาณ vacuum ขนาดไหนเพื่อจะใช้ในการจ่ายน้ำมันนะถามว่าตอนนี้สตาร์ทติดไหมติดไฟเครื่องโชว์แต่มันก็จะเดินแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอาจจะมีตดมีจามบ้างเพราะว่า map อะตัว Data มันจะไม่อ่านสัญญาณนะฮะคือมันจะอ่านแค่สูบหลังสูบหน้าไม่อ่านนะครับมันเป็นปัญหายอดฮิตของรถสายจอดเลยโดยเฉพาะ Diavel กับ Panigale นี่คือยอดฮิต สำหรับคนที่เจออย่างเงี้ยผมแนะนำว่าเนื่องจากตอนเนี้ยดูคาติบ้านเรามีเขาเรียกว่า มีส่วนลดพิเศษสำหรับคนไทยนะครับก็คือเอายกปกติถ้าผมเจอเคสเนี่ยผมยกไปศูนย์เลยมันจะมีส่วนลดประมาณครึ่งหนึ่งอะ อย่างถ้าเปลี่ยนอะอันนี้ไม่แน่ใจว่า Super Lake part เดียวกันนะแต่ถ้าเป็น899หรือ Diavel มันจะอยู่ประมาณตัว 3,000 กว่าบาทรวมเปลี่ยนก็ประมาณ 4,000 นะครับแต่โดยปกติถ้าเปลี่ยนอะผมจะเปลี่ยนคู่ไปเลยเพราะว่าอารมณ์เนี้ย ล่างฟ้องเดี๋ยวสักพักบนก็จะฟ้องพวกสายจอดเป็นทุกคันไอ้พวกรถหลักไมล์ 20,000 น่ะไม่เคยเจอ หรืออาจจะเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจแต่อันนี้เหมือนเป็นปัญหาคือตัวสัญญาณตัวนี้มันชอบมีปัญหานะครับ เรื่องเล็กก็ตัวหนึ่ง 3-4 พันไม่ซีเรียสเดี๋ยวยกไปศูนย์แต่ไม่ใช่เดี๋ยว Super Lake ตัวเป็นหมื่นนะว่ารถคันละ5 ล้าน <laughs> อาจจะเจอ part พิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองแกะดูเลยดีกว่าว่าใช่ไหมนะ เดี๋ยวต้องค่อยๆรื้ออย่างใจเย็นๆนะครับ
เอ้ย
อะไร
กูตีนเหรอ
เราค่อยๆขันแบบใจเย็นๆ ไม่แต่ผมว่าน็อตมัน ดูแพงกว่าปกตินะ
ใครบอก
หรือว่าเป็นน็อตไทเทเนียม อันนี้ไม่แต่ถ้าเป็น V4 อ่ะใน V4 Super Lake อ่ะกองอยู่ไหน V4 Super Lake อ่ะ พวกน็อตพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นไทเทเนียมหมดเลยนะครับ อาจจะเป็นไทเทเนียมก็ได้ก็เป็นได้
ที่อยู่ใน <laughs> ไม่บอก
อะไร
ไม่บอก
อะไรพูดไหนน้องจะพูดอะไร
ไม่
พูดให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เธอมีความคิดอะไรมีความคิดอะไร พูดให้ฟังหน่อย
ไม่ วันนี้กลับไปดู คลิปเล่นผีดีกว่าเธอ
คลิปอะไรเล่นผี
คลิปล่าผี
คลิปล่าผีอะไร YouTube เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
สนุก
สนุกนะดูมาตั้งนานยังไม่เห็นผีเลย <laughs> น้องว่าไหม
มันเพิ่งเล่นหรือเปล่า
เออมั้ง ไม่ถือว่าเป็นห้องสวิตที่ไฮโซนะเธอหรือในห้องแอร์
เออ โหตดยาวขนาดนี้
ไอ้
<laughs>
ทำไมฉันร้อนวะ <laughs> สงสัยตื่นเต้น
ไม่เปิดแอร์อะ
เปิดแล้ว เมื่อกี้ยังหนาวเลย เมื่อกี้ยังพูดเป็นควันอยู่เลย ตอนนี้ร้อนละ
เธอเป็นไรไหมอะมันชอบแบบว่า เบอร์เบอร์แล้วก็ไม่โฟกัสแล้วก็โฟกัส
เอาให้มันโฟกัสตลอดเลย เปลี่ยนมุมเนี่ยไม่มันเพราะว่าฉันหันหลังอะมันเลยไม่รู้ว่า
มุมไหนอะ
มันไม่รู้ว่าคนหน้าตาดีอยู่ตรงไหน
มันหาไม่เจอเข้าใจปะ
ก็หันหลังอะมันต้องหันหน้าอย่างงี้ป่ะ
ไม่มันหาไม่เจอ
เจอ จริงๆอะในสมัยไม่ใช่ในสมัย ถ้าเป็นตัว 1299 หรือว่า 959 อะรวมถึง 899 1199 นะ ตัวเปลือกด้านข้างเขาจะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ก็คือจะมีตอนกลางที่ผมจะเรียกกันตอนกลาง มันจะมีชิ้นหัว ตอนกลางแล้วก็ชิ้นล่าง แต่ Super Leg นี่เขารวมกันเป็นผืนเลย เอาตอนล่างกับตอนกลางมารวมเป็นผืนเดียวกันเลย แม่ออกมาแล้วโอ้โห เป็นการแกะเปลือกที่ผมเปิดแอร์แล้วยังเหงื่อออกเลยนะครับ <laughs> นี่ไงที่ผมบอกนะครับ แผ่นเนี้ยมันเป็นทั้งผืนเลย มันจะไม่แยกซ้ายขวา เอ้ยมันจะไม่แยกกลางกับล่างนะครับ แล้วเราลองพลิกดูด้านในอ่ะ ข้างในนี่คือคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะ เห็นนะครับ ดูดีๆนะกล้องโฟกัสไหมนะ เห็นไหม
โฟกัส
มันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งผืนน่ะ แล้วก็มาทำสีนะครับ จากโรงงานนะ ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ <laughs> จากโรงงานน่ะ แล้วข้างในมันจะมีพวก เหมือนพวกเขาเรียกว่าอะไรอะกำมะหยี่กรุไว้อีกทีนึงนะครับ นี่คือเดิมๆแบบ โอ้มันอาจจะไม่ได้เบาจนว้าวนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าเบากว่าเปลือกเดิมที่มันเป็น ABS นะ ปกติของเดิมมันจะเป็นพลาสติก ABS เนี่ย ขาข้อต่อเนี่ย ยังเป็นคาร์บอนเลยอะ ยังเป็นคาร์บอนหมดเลย ซูเปอร์เล็ก เดี๋ยวไปวางที่โซฟาก่อน
เอ้ย ทำไมต้องวางที่โซฟา
เอ้า เปลือกมันแพงอ่ะ
นี่มันโซฟาเขานะ
เธอรู้ไหมว่าชิ้นเนี้ยเป็นอะไรขึ้นมานี่ หลายแสนนะเว้ย นี่เดี๋ยวมีดาวไลท์ด้วยนะเธอ แกะเปลือกวางโชว์งี้เลยไหมล่ะ
ไม่
มาดูกันที่รถต่อ โอ้โห นี่ไง map sensor มันคือตัวนี้นะครับ ตัวที่1 แล้วก็ตัวที่2จะอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ปกติก็ไม่เคยรื้อหรอก ปกติให้ช่างรื้อนะ <laughs> เนี่ย ทุกอย่างมันจะซ่อนๆอยู่ตามซอกตามอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นตัวคุมชาร์จไฟนะครับ เป็น regulator ข้างในนี่เปิดมาเอี่ยมๆสะอาดสะอาดเลยนะเนี่ย โอ้แล้วผมอยากให้มาดูนี่หม้อน้ำมาขอกล้องนะ
เอาไปเลยให้
ดูรังผึ้งหม้อน้ำสิ มันช่างมีความ เดี๋ยวเปิดไฟกัน เขาเรียกว่ารังผึ้งหม้อน้ำแบบไม่มีล้มสักซี่นะครับ มันช่างมีความกริปมากๆ นี่แบตเตอรี่ Panigale จะซ่อนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบต แล้วก็เนี่ยพวกเครื่องยนต์อย่างที่ผมบอกนะมาดูโดยรวมไกลๆนี่แล้วกัน โอ้ยไฟมันมืดนิดนึงเดี๋ยว เร่งไฟหน่อยตึ๊บตึ๊บประมาณนี้แล้วกัน เห็นนะ เฟรมมันเนี่ยแล้วนี่เปิดขนาดเปิดเปลือกแล้วยังไม่เห็นเฟรมเลยนะ เฟรมที่มันเป็น monocoque เนี่ยโดนในนี่บังไว้มิดเลยนะครับแผ่นเนี่ยแล้ว subframe ก็อยู่ตำแหน่งนี้ แล้วทุกอย่างยึดกับเครื่องยนต์ แต่จริงๆถ้าเปิดฝั่งนู้นน่าจะเห็นอะไรมากกว่านี้นะ โอ้โหคอท่อเนี่ยมันใหญ่ตรงตำแหน่งนี้เลยนะ ใหญ่เบ้อเร่อเฮิก เดี๋ยวดู map ก่อน ดูจาก map มันก็หน้าตาธรรมดามากเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็น map ตัวเดียวกับไอ้นี่หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่อยากรื้อเยอะกว่านี้ละรื้อมาดูให้ดูแล้วกัน จริงๆคลิปนี้ไม่ใช่หรอก ผมจะยกไปศูนย์อยู่แล้วแต่อยากรื้อให้ชมนะครับ ว่าข้างในเนี่ย มันเป็นยังไงมันโดนเปลือกบังเปิดมาเนี่ย มีความใสแจ๋วนะครับ มีความใสแจ๋ว โอ้โห คาร์บอนหมด แล้วหูเหออะไรนี่สวยกิ๊บเลยนะ ผมละลื้อมานะเสียวไว้พวกนี้หักจริงๆเลย แต่มันแข็งแรงนะ รู้สึกได้ว่ามันแข็งแรงนะครับเนี่ยพวกหูพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม มันเป็นคาร์บอนนะครับ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันแข็งแรงนะ แข็งแรงเลยแหละครับผมก็รื้อด้วยความระเมียดระวัง <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็พามาชมแบบ ดูแลการหาเรื่องนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากก็เดี๋ยวอย่างที่บอกต้องยกไปศูนย์นะครับ ผมไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรพวกนี้เองจะได้มีประวัติไอ้เปิดเปลือกเนี่ยไม่ซีเรียสเดี๋ยวแล้วเพราะว่าเปลือกมันแกะกันง่ายๆนะผมมาเก่งไปเอง <laughs> กลัวคาร์บอนมันหักแต่มันแข็งแรงอยู่นะมันไม่ได้หักกันง่ายๆหรอกแต่ด้วยความ เก่งนะครับด้วยความเก่งก็เลยอาจจะเปิดแบบระแวงนิดนึงเพราะมันเป็นคาร์บอนมันแพง <laughs> แล้วเดี๋ยวตอนใส่กลับนี่เดี๋ยวผมต้องไปเอาประแจปอนหลังร้านมาก่อนเพราะว่าขันกลับไม่อยากใช้ความรู้สึกนะครับมันอารมณ์เหมือนพวกจักรยานเฟรมคาร์บอนที่เราจะต้อง ใช้ปอนขันให้ได้ค่า ไม่ถ้าคือนึกภาพไหมขันหลวมไปโอกาสเดี๋ยวมันหลุดมันก็มีขันแน่นเกินไปเดี๋ยว คาร์บอนแตกแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับเดี๋ยวมันร้าวมันลั่นที่มันลั่นเป๊ะนี่มันเป็นเรื่องเลยนะก็ต้องใช้ประแจปอนนะครับในการขันล็อกค่าทุกอย่าง แล้วเดี๋ยวไงคลิปนี้หลังจากหลังรถคันนี้เดี๋ยวพอกลับจากศูนย์อะไรเรียบร้อย reset น้ำมันเครื่องของเหลวเช็คระบบทุกอย่างเปลี่ยน map เซนเซอร์อะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปขับให้ดูเหมือนเคยนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ